สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ Toyota BZ4X รถ SUV EV รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของทาง Toyota นะครับ เผยโฉมอย่างเป็นทางการเตรียมขายจริงในปี 2022 หรือปีหน้านั่นเองนะครับ ในปี 2022 นะครับ อาจจะเป็นปีทองนะครับ ที่จะมีการเปิดตัวนะครับ รถไฟฟ้าหลายๆรุ่นจากหลายๆค่ายนะครับ ซึ่งทางแผนนโยบายต่างๆเนี่ยของทางภาครัฐก็ออกมาแล้วนะครับว่าเคาะวันปีที่จะจำหน่ายรถไฟฟ้าและยุติการจำหน่ายรถสันดาปภายในหรือน้ำมันลงไปนะครับ ในปี 2565 ประมาณนี้นะครับซึ่งราวๆอีก 20 ปีนะครับ ข้างหน้านี้ 20 กว่าปีนะครับ นั่นเป็นเหตุผลทำให้ค่ายรถต่างๆเนี่ย ต่างก็ต้องลงทุนพัฒนารถไฟฟ้ากันอย่างจริงจังนะครับ ก็เรียกได้ว่าปีหน้าเนี่ย ก็ราวๆปลายปีนี้ครึ่งหลังเป็นต้นไปถึงปีหน้า เราจะได้เห็นรถไฟฟ้าหลายๆตัวจากหลายๆค่ายนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงทางด้าน Toyota กันนะครับโดย Toyota เนี่ยได้ปล่อย BZ4X นะครับ หรืออาจจะอ่านว่า CZ หรือ C ในที่นี้ผมขออ่านว่า BZ4X แล้วกันนะครับ เพราะ C เดี๋ยวเสียงจะไปพ้องตัว C นะครับ ซึ่ง BZ4X เนี่ยเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของ Toyota นะครับ ที่ได้มุ่งมั่นพัฒนารถไฟฟ้าแบบเต็มตัวเต็มกำลัง เป็นรถแบบ SUV EV รุ่นใหม่ ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบตอนนี้มีการเปิดตัวรถแบบต้นแบบแล้วนะครับ ที่เซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ 2021 ที่เริ่มต้นไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา Toyota BZ4X นะครับ เป็นรถไฟฟ้าออกมานำร่องชิมลางนะครับ ใช้ชื่อรุ่นว่า BZ Series ตัวอักษร BZ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Beyond Zero ที่สื่อความหมายว่าลูกค้าจะได้รับสิ่งที่เหนือกว่าค่ามลพิษเป็นศูนย์นะครับ ลักษณะการออกแบบตัวถังของ Toyota BZ4X จะออกมาในแบบ SUV ทรงสปอร์ต เส้นสายให้ความรู้สึกดุดันนะครับ ออกไปทางก้าวร้าวนิดๆหน่อยๆนะครับ บอกเลยว่าแจ่มสุดๆ สวยงามอยู่นะครับ Toyota BZ4X เป็นผลงานการร่วมพัฒนากันระหว่าง Toyota และ Subaru โดยจะใช้แพลตฟอร์มตัวถังรหัส E-TNGA นะครับ ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนให้เลือกนะครับ จะมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้ง 2 แบบล้อหน้า ล้อหลัง หรือ 4 ล้อเป็น 4WD นะครับ ผมมองว่าเป็นรถ SUV crossover รุ่นใหม่ แถมเป็นระบบไฟฟ้าอีกที่รองรับอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับ และดูท่าว่าทางค่าย Toyota เนี่ย จะลุกตลาดรถไฟฟ้าหนักนะครับในช่วงนี้ถึงปีหน้า ปีหน้านี่น่าจะได้เห็นหลายตัวนะครับ ซึ่งผมได้ข่าวแว่วๆมาว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าจากทางค่าย Toyota เนี่ยออกมาถึง 15 รุ่น ตามออกมาในปี 2568 นะครับ เรียกว่าลุยก่อน ประสบความสำเร็จก่อนนะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าตอนนี้ทางเราไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้อมูลทางด้านสเปคต่างๆนะครับของ Toyota BZ4X นะครับ ซึ่งทางเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเช่นกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ประเภทไหนนะครับชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ไกลเท่าไหร่ แต่ท่านผู้ฟังเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไว้ทาง Toyota ต้องปล่อยความคืบหน้าออกมาเรื่อยๆหลังจากการมีการเปิดตัวคอนรถแบบคอนเซปต์ที่เซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์ไปแล้วนะครับ เราถ้าทราบเมื่อไหร่เนี่ยทางช่อง CAR Magazine ของเราเนี่ย จะนำมารายงานให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ทราบโดยทันทีนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับทางค่าย Honda นะครับ ก็เตรียมปล่อยรถไฟฟ้ารุ่นหนึ่งออกมาเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็แสดงอยู่ที่เซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์นะครับ ยังไงติดตามได้ในคลิปถัดๆไปนะครับในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนฝากกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand เป็นกำลังใจและติดตามข่าวสารยานยนต์กับเราได้นะครับ ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนสวัสดีครับ